สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ท้าวเวสสุวรรณจากไม้แก่นมะขามนะครับ ไม้ลูกค้าส่งมาทำนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ลูกค้าสั่งแกะนะครับนี่นะครับ จำนวนเยอะมากเลยนะครับผม เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ไม้แก่นมะขามลูกค้า ไม้แก่นมะขามลูกค้านะครับ ต้องมีแบบครึ่งๆนี้ด้วยนะครับ ไม้แก่นมะขามลูกค้านะครับผม ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้ลงเงานะครับผม เดี๋ยวยิงยันยิงอะไรเสร็จนะครับ ผมก็จะลงสแลกเคลือบเงาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นเนื้อไม้แห้งๆ ตอนที่แกะเสร็จใหม่ๆนะครับ ผมขัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านใดมีไม้อยู่นะครับ อยากสนใจอยากแกะนะครับ ผมเป็นงานเหรียญนะครับท้าวเวสหรือเป็นแบบอื่นๆนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยครับ หรือทางเพจนะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับผม เน้นย้ำนะครับ ถ้าใครมีไม้อยู่นะครับ อยากสนใจอยากแกะนะครับ ราคาจะถูกลงกว่าไม้ของทางร้านนะครับผม สวยเหมือนกันทุกองค์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ